คุณผู้ชมคะไปอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะมีเจ้าหน้าที่จากปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งส่วนกลางแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครรวมถึงตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปค้นที่โกดังแห่งหนึ่งนะคะหลังจากที่มีการร้องเรียนมาบอกว่าที่นี่เนี่ยเปิดลักษณะเหมือนกับ entertainment ครบวงจรเลยนะก็มีชาวต่างชาติมาเช่าโกดังคนไทยนี่แหละเปิดปรากฏว่าเข้าไปตรวจค้นก็ไปเจอทั้งยาเสพติดไปเจอเรื่องของการเล่นการพนันด้วยค่ะเขาบอกว่าเจอของกลางขณะนี้ตอนนี้ตำรวจทำอะไรไปแล้วบ้างหลังจากผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนำชุดเฉพาะกิจไตรเทพพิทักษ์บุกเข้าไปตรวจค้นสถานบันเทิงของนายทุนชาวเมียนมาในจังหวัดสมุทรสาครที่เจอว่าภายในมีชาวเมียนมากว่า150 คนไปเจอของกลางยาเสพติดมีดปืนโต๊ะสนุกเกอร์ที่เข้าข่ายว่าอาจจะกระทำผิดกฎหมายหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าเมื่อวานนี้ดิฉันได้มีการพูดคุยกับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครแล้วท่านบอกว่าตอนนี้มีการรวบรวมพยานหลักฐานแต่ยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับใครเนื่องจากว่ารอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ค่ะฟังเสียงค่ะ
มันเป็นโรงงานกึ่งโรงงานที่พักอาศัย ทั่วไปหมายถึงว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่มีจำนวนอย่างที่มีคนเยอะเขาก็จะเหมือนกับ ให้บริการกับผู้พักอาศัยอยู่ในโซนเขาก็สะดวกสบายมีอาหาร จำหน่ายนะครับแต่จำหน่ายโดยคนไทยนะถ้ามีรับแจ้งเราก็เข้าไปประกอบกำลังกับทางจังหวัดอยู่แล้ว นะครับถ้ามีไอ้ตรงนี้มีต้องใส่หรือชาวบ้านร้องเรียนว่าเปิดเพลงเสียงดังหรือว่ามั่วสุมเราก็เข้าไปตรวจสอบอย่างเงี้ยเป็นปกตินะครับ
ดังนั้นตอนนี้ยังไม่ได้ดำเนินคดีกับใครเลยแม้แต่คนเดียว
ใช่ครับก็ยังไม่มีผู้กล่าวหามาร้องทุกข์เป็นเรื่องว่าเรื่องหอพัก เรื่องปืนเรื่องยาหรือเรื่องถามบริการหรือเรื่อง การพนัน นะครับว่าจะร้องทุกข์กล่าวหาใครยังไงนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนนี้ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับ
ดิฉันก็มีการถามต่อว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้ลักษณะว่าตำรวจในท้องที่บกพร่องแต่หน้าที่หรือเปล่าทำให้เจ้าหน้าที่หน่วยอื่นเข้ามาตรวจค้นท่านผู้การก็บอกว่าไม่ใช่อันนี้ลักษณะเป็นการทำงานร่วมกันนะคะเพราะก็เลยไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบหรือว่ามีการสั่งย้ายแต่อย่างใดค่ะ
ครับ ครับ ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ครับคุณผู้ชมไปเจอเจ้าของก็พาไปสำรวจภายในพบว่าจุดนี้เป็นโรงงานเก่าซึ่งถูกรับช่วงเช่าพื้นที่ต่ออีกทอดหนึ่งมีรั้วรอบขอบชิดครับแยกห่างจากชุมชนมีถนนแยกเข้าไปแล้วก็เป็นซอยติดกันอยู่กับแม่น้ำท่าจีนครับภายในก็จะเป็นห้องเช่ามีทั้งผับทั้งบาร์แยกส่วนจากร้านอาหารแล้วก็โต๊ะสนุกครับคนที่พาไปดูเนี่ยยอมรับบอกว่าเมื่อก่อนเคยเปิดเป็นผับจริงแต่ปิดตัวไปแล้วเมื่อ10 ปีก่อนครับแล้วมีเพื่อนคนไทยเนี่ยมาเช่าที่เพื่อเปิดผับเปิดมาได้ 4-5 เดือนแล้วแหละแต่ตัวเขาเองเนี่ยแยกออกมาเปิดร้านอาหารตามสั่งแล้วก็เปิดโต๊ะสนุกไว้ให้บริการแรงงานเมียนมาที่มาแกะกุ้งส่วนตัวมองว่าข่าวที่ออกไปเนี่ยมันเกินกว่าเหตุไหมฟังเพิ่มเติมฮะ
ก็เสียหายเพื่อลูกค้ากลัวกันหน่อย แต่ตอนนี้มันรุนแรงเกินไป การกล่าวหาผมนี่มันรุนแรงเกินไป ทั้งที่เจอแบบเนี้ยเจอปืนเก่าๆก็บอกเนี้ยเพราะว่าบางทีพม่าผมมาให้ที่พักแล้วก็คนเที่ยวคนอะไรบางทีมันวิ่งเข้ามาเจอตำรวจกำลังมาตรวจดู ราชการกำลังมาตรวจดูเพราะว่าผมเป็นร้านค้ากึ่งพม่าไงมาตรวจดูความเรียบร้อยมันเจอมันก็หลบเอานี่ซ่อนอะไรเงี้ยแต่เจอแค่กระบอกเดียวเนี่ยจะไปลงข่าวเป็นว่า ค้าอาวุธสงครามเนี่ยมันไม่ใช่
คุณหนึ่งอรรถพลก็ยังไปถามชาวบ้านในซอยด้วยนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเห็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านขับรถเข้าเข้าออกออกตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะบางครั้งก็มีทั้งรถหรูรถมอเตอร์ไซค์เข้าเข้าออกออกค่ะชาวบ้านยังบอกว่าที่นี่นะเป็นแหล่งมั่วสุมขายน้ำกระท่อมทำให้เด็กวัยรุ่นเยาวชนขับรถเข้าออกไปซื้อกินตลอดทั้งวันก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปควบคุมไม่เกิดภาพแบบนี้ขึ้นอีกก็เกรงว่ามันจะเป็นแหล่งที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมตามมาได้นะคะ
ครับ
นี่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งเรื่องของการดำเนินคดีสรุปแล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนายสุรวุฒิเตรียมถูกแจ้งข้อกล่าวหาจัดให้มีการเล่นการพนันฉลากเรียงเบอร์โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็จำหน่ายสุราที่ทำขึ้นเองโดยไม่ได้รับอนุญาตขณะที่นายอนุสรณ์เจ้าของร้านคาราโอเกะก็จะถูกดำเนินคดีฐานเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนแรงงานที่ตรวจเจอทั้งหมดตรวจสอบแล้วพบว่ามีใบอนุญาตเข้ามาทำงานแต่มีการประกอบอาชีพผิดจากที่ได้รับอนุญาตก็จะต้องเปรียบเทียบปรับต่อไปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ